มาจ้ามื้อนี้ยายแววสิพามาตำหมักถั่วจ้ะ ตำหมักถั่วยายแววมักพริกแห้งพี่น้อง มักไผมักมันเนาะ มักบ่คือกันหมักถั่วปลูกเองจ้ะ ตำหลายเติบ กินเบิดบ่ละมื้อ ตำแล้วเนาะ ตำแซ่บ แซ่บอยู่แล้วล่ะ กินสองสามคนเจ้าอ้วนก็บ่อยู่ แต่แอดก็กินแล้ว เหลือตาเวทยายแวว น้องยุ สามคน ตำหมักถั่วแหลกแล้วก็ใส่มะเขือส้มจ้ะ มะเขือส้มนานี่ยามนี่แพงแพงพี่น้อง 5-6 หน่วย 20 บาท บ่ใส่ก็บ่แซ่บเนาะ ผงชูรสจ้ะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บหน่อยนึง ใส่น้ำปลาร้า บักนาวบ้านยายแววเปลือกบางบางน้ำหลายค่ะ รับรองแซ่บ หอมขนาดเลย กลิ่นออกแล้วค่ะ โอ้ แซ่บแน่นอนค่ะ เดี๋ยว ตำถั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะยายแววก็นานนะจ๊ะ ทอดปลา ทอดปลากับตำถั่วเนาะ จะมีลวกผัก ผักลวกตำน้ำพริกกะปิจ้ะ พริกป่น มาเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆนำกัน แต่เวทก็จักว่าอุ่นอีหยังอีก สงสัยนึ่งสิ้น สวัสดีค่ะ มากินข้าวนำยายแววด้วยจ้า แซ่บๆนำกัน
ต้องการอย่างนี้
ของยังบ่สุก ข้าวหุงยายแววหุง เปลี่ยนยี่ห้อ มันแข็ง มันอร่อยหรอก มันผัก งอกผัก หมดแห้งก็จะพี่น้อง ยายแววก็ได้ ลงคลิปหลายมื้อแล้วจ้ะ ตั้งแต่พาน้องอาจีไปหาหมอ น้องอาจีบ่สบายไข้ มาติด หลานหายแล้วมันย่าเป็นมัน แต่แอดกินข้าวก่อน ปังฮะ มีทั้งสีม่วงและสีเขียว ดกดกแข้ง ตะวันแหละ ลูกชายยายแวว ไป อุดรจ้ะ ไปงานเพิ่นละ
ไปอบรม
ไปอบรมไปสัมมนา
ก่อนให้กันกินแล้ว
ดอกอัญชัน อะไรให้ยังกิน
โอ้ ผมกิน นู้น เอาไปไหนนู้น
เอาเงินทองกิน
เขาไปไหนโอ้อันนี้เราเล่นเหรอ
เอา
แต่ระหว่างค่ะ
ยุงกัดเนาะ
ไม่ไปไหน
กัดใส่คันหันสั่นพี่น้อง
อันนี้มาครบค่ะ
เอาไปเลยนิ่งนะ แล้วเขาไปไหนบ่
ยุงหนานี่ไข้เลือดออกนะ
ยุงลาย
ยุงลายระบาดแล้ว ไข้เลือดออกระบาดรับบ้านใดนี่โอ้ยอสมนี่ ไม่ได้อยู่หรอก รณรงค์กัน ผักชูรส หวานหวาน หวานมาก
อันนี้
อืม
โอ้
คนนึงข้าวเลย
หวานนะ ยอดมันหวานขนาด
น้องอัญชันมาเอามากินปะ
กินได้นะ หมกทั่วเก็บกับน้องไอทีเมื่อวาน ใส่ตู้เย็นเนี่ย มีกะปิ เดี๋ยวแววหุงข้าวไปกินซะมัน
หมอว่าเขากินข้าวหุงยามแลง
หมอเขากินข้าวหุงน้ำมันแรง
เดี๋ยวไปกินนะคะ
หมอบอกว่าให้กินน้ำตาล นั่นเป็นน้ำตาล
หมอบอก ว่ากินข้าวเหนียว
มันเป็นน้ำตาล
กินน้ำตาล
น้ำตาลทองสิ
จะเอากินก็เอาน้ำตาลทองกินเถอะข้าวเหนียวด้วยเนี่ย กินอย่างกับน้ำตาลลู่ขึ้น
กินผัก น้ำพริก
หวานเธอกินข้าวนั่งนั่ง เธอกินผักกูขาบก็กินกูขาบนะผักอะ เนาะ
ถ้าเราไปได้กินของหวานนะ
แต่แม่เปิดทีวี
นี่แหละ พอแล้ว
มาเลยพี่น้องเอ้ย กินยังลูกไม่ได้กินนะซิน
เข้าถึงละ
กินได้เลย
เอาหมูกะคุณเอาคนเดียวกะ
วันนี้
หนึ่ง
อยากกินอุ่นหนึ่งคนเดียวนะ
กับแมวละ เอา
เจ้าของกินน้ำตา มันไม่ได้เป็นอย่าง
มันก็มีน้ำตาลกินข้าวหุง
พอไปตรวจอนามัยเมื่อเขาไปที่ห้อง
แต่ว่ามีน้ำตาลมาถึง
พอไปตรวจ
น้ำตาลบ่ขึ้น
อืม
ไปตรวจ ไปลาดไปตรวจกัน
ยายแววน้ำตาลขึ้น
ก็มีโรคอย่างยัง
แข็งแรง
ตรวจเมื่อเขาเอิ้นใส่คำ
หมอว่า
ทำ
ตัวน้อยก็เลยบ่รู้ว่าน้ำตาลมันสิมาจากไสครับ
ใส่คำว่า หมอเอิ้นกูไปที่ได้ ให้งดกินข้าวงดอย่างไรไปเลย เมื่อกี้ไปตรวจเท่านั้นพ่อมัน
ไปอัลตราซาวด์
ตอนเช้า สองกล้องเขาที่เนี่ยขั้นตอนน่ะ สองลำไส้เนี่ย
ยังว่า
ผิดปกติไหม
ผิดปกติ
ถ้าผิดปกติเราต้องซ้ำ
มันโทรมาพ่อคนมาโทรมาแล้วไป หลายวันแล้วนี่
คนที่ผิดปกติ คนที่เอิ้นไปตรวจซ้ำ อัลตราซาวด์มาฟังเนี่ย อัลตราซาวด์กัน
เขาบอกให้งดแล้ว
ต้องเพาะ
มันคำ การอะไรมันบอกมันไม่ค่อยสุกอะไรนะที่เราไม่เขา
ต้องหนึ่งนะ
อุ่นคำเดียว อันหนึ่งคำเดียวเลย ผมเป็นหนึ่งนั่น
บัดที่นี่ที่เป็นเรื่องยังมันดิ
เราเป็นอย่างค่อยเอาใส่น้ำหน่อย
อืดท้อง ไม่หน่อยหรอกเข่ามันคนละอย่าง
เขาเปลี่ยน
เปลี่ยนเข่าซื้อมาซื้อที่เคยกินน่ะไม่ได้หุง
ข้าว
อันนี้บอกไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ดี เราซื้อมาจากไหน
มียี่ห้อปะ
เห็นไหม
อ๋อ เดี๋ยวจะดราม่าไป เดี๋ยวจะเป็นดราม่ามันได้
แต่ปกติจะแล้วซื้อมา เป็นเข่าของก็
ชัด
ตาชัด ถุงสีดำยาอ่อนนุ่มดิ
กัดน้ำซ้อนอยู่ กัดขันหัน
ต้มเอ็นแก้ว
มันเก็บมาไปหลายคนมันตรวจยาหลาย
หลายอยู่ บอกไปว่าไปนี่แล้วแต่ละมีรายชื่อออกมา
บริแทน
จะส่งให้ ส่งก็ให้ตรวจ ตรวจฟรี
ทำสุขภาพเลย
ตรวจเฉพาะเลยเฉพาะมะเร็งลำไส้
เพราะทาง กินหลายกินของประมวลให้เนาะ
เดี๋ยวตบให้ กินมาเลย
อาหารแซ่บนะยุงหลายพี่น้อง ต้อง ทำไมก็กินให้ผม
กินในบ้าน
กินน้อยกินในมุ้ง
แมงวันจ้า
ยุง
แมงวัน
หวัง ที่ยุงเนี่ย
คลิปนี้ยายแววขอลาสมีกันนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแวว channel ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย